อย
รุ่งเรืองเล็กเกียรติฟ้าลิขิตครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติฟ้าลิขิตครับ
อยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
ก็ที่เดิมเลย
ครับ
มีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมบ้าง
ฟุกน้อยครับ
แล้วก็เพื่อนพี่ๆเพื่อนๆน้องในค่ายอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
เข้า22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอกับสิงห์พยัคฆ์เคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่ครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษามาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์เราเลยครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าไปดีเอา
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่นี่นะครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
เพชรพัชระครับ
เป็นบ้างวันนั้น
ก็ชนะน็อกยก5ครับ
เวทเท่าไหร่
124ครับ
124วันนี้ต่อ125เนาะเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ก็เกินจุด3ครับ
จุด3เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโล
มา4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
100ไฟครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากชาวบุรีรัมย์เป็นกำลังใจนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ